ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งดีให้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าตั้งแฟนๆ เด็กน้อยตาดำสมัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้
แม่เวอร์ไห้พี่น้อง
คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้ลืมพระคุณ ที่ทางดาวรุ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ภูมิใจนำเด้อแม่ คำโอ้ที่มันเคยแก่น อยากฝากแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งดีให้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าตั้งแฟนๆ เด็กน้อยตาดำสมัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง โอ้ย แสงตะเวนจ้า
แม่ลูกหยอกกันพี่น้อง ชีวิตมัน
เอาเป็น
ปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วแม่เวอร์ก็สิแบบ เป็นคนประกบน้อง ประกบอีหล่า ตั้งแต่ตอนขึ้นเวทีนะครับ เพราะว่าด้วยความที่แต่ก่อน น้องอาจจะแบบปีที่แล้วเนาะปีแล้วน้องอาจจะแบบว่ายังบ่ทันได้เก่งเวทีแล้วก็
แสง แส ง
อย่าลืมนะครับพี่น้องนะครับที่
การเดินการหยังแบบรองเท้าส้นสูงก็เลยมีแม่เวอร์ขึ้นแบบประกบซอยคอยดูแลนะครับปีที่แล้ว
เข้ามาเบิ่งภายใน คืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับเรามีกลุ่มปิดอีกครั้งหนึ่งวันที่ 10กับ 11นะครับวันพรุ่งนี้เดินทางไปที่นวนครงานเอ็กโปรนะครับมืออื่นพยายามพี่น้องทางนวนครทางพูน
แต่ว่าปีนี้น้องก็ เก่งขึ้นเยอะ แต่น้องอิงแบบ
โซนทางพุ่นแล้ววันที่
สวยๆเลย
10 นะครับวันที่
พี่น้องน่าจะเห็นความสามารถของน้องหรือว่าความ
10 เจอกันอยู่ที่ ตลาดอะไรนะ ที่ตลาดขวัญเวียง
พัฒนาเนาะหรือว่าความพัฒนานะครับ
นะครับอยู่ที่วัดเพ่งใต้
ปีแล้วกับ
ตลาดคนรักลูกทุ่ง
บนรักลูกทุ่ง
ป้า ไปใจแว่นตาให้คือครับ
คืออย่าง
โอ้ยไม่อยากว่าวะ
บัตร2 วันนะครับราคาเพียง208
คือ
บาท
ยังพยาบาล
แม่นบอกกับ208 บาทว่าไม่บอก
พยาบาลรุ่นเก่า
บอกพยาบาลที่บ็อกซิ่งกับเสียนแล้ว
ผู้บ่อารมณ์บ่ค่อยดี
เป็นยังอารมณ์บ่ดี
วัดหน้ามาก
เป็นยังอารมณ์บ่ดี
เออ อย่าให้
เอาเว่าสักวันเป็นยังอารมณ์บ่ดี
แม่
เมียด่ากู
ด่ามาจากไหน
มันเปลี่ยนชื่อกูแล้ว
เปลี่ยนมาอย่าง
พี่ก็ว่าพ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลม
เออเอิ้นพ่อใหญ่แหลมดีอยู่บัดนี้เขาที่แจ้งให้เขาว่าเขาเปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยนมาจังไหน
เบิ่งที่ล่ะเพิ่นว่า อย่าถ่าย เจ้าบัด
ชื่อชาติไหม
คันเจ้าของกันเห็นหมู่หันกล้องไปเนี่ย
ว่าเปลี่ยนในซื้อสร้างเลย
สุรชาติสุรชาติ
สิบอกว่าอย่าหันกล้องมาใกล้หลายแบบเพิ่นบ่อยาก
สุรชาติ
ยังชาติ
ให้หันกล้องติดหน้าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นย่างเข้าไปหากล้องเองเด้บัดนี้
ชาติมา
บัตรราคา208 บาทนะครับวันที่ 10 เพชรสหรัฐใส่สุดเพชรขึ้นห้านนะครับและวันที่11นะครับพอกับพี่แมนมานิวัน
จ้า
เพิ่นมักสิบอกว่าโอ๊ยอย่ามาถ่ายหน้าอีหล่า
นี่ผู้ cover ยืนหนึ่งแมนเขาเนี่ย
จ้า
ใกล้ มันหยือ
ยืนหนึ่งแมนเขา
แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้แต่งหน้าก็เลยอั่นเข้าใกล้ได้พี่น้อง
ยืนมันก็คง แมนอาย
อันว่าอยากให้เขาเปลี่ยนอันว่าอยากให้เขาเปลี่ยนซื้อก็อย่าหาเล่นตัวบังไฟ
คือเจ้า อาอุ๋งอิงไปต่อลูก
แพ้มา
เรียนแตะบังไฟนะพอ
เล่นแม่งทุกแนวเนี่ย
อย่าลืมกดปิดนะครับ208
ทำมาหาบ่ได้
บาท 2 วัน
หามแนวมาไทย
นะครับท่านที่ไปไม่ได้
อ่า
ส่วนพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆเป้าขอสุดภายในด้วยพี่น้องเด้อนะครับเราจะเริ่มแล้วตอนนี้รายการแมวล่าผู้ใดอยากถ่ายรูปสดๆกับอุ๋งอิงตอนนี้เข้ามาได้เลย
จ้า มา
อีกจังน้อยพี่น้องมาหลายภาษี ว่าได้เข้าใกล้เด้เพราะว่าอย่างวันที่สองสับลาบสับลาบนะพ่อแอมเนาะ
อย่าให้มันคือเขาว่าเด้อ
ว่าจังไหน
เมื่อคืนมันมีคนเด้เขาว่า
มือนี้เด้
เอามือนี้ให้มันมียังว่า
ขันบ่มีนี่อายเขาเด้
อายเขาเลยเมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ยเพิ่นประทุมลานคนบ่ไหลเลยพอขาดไปผ่านจมอยู่ข่อยฟัง
โอ้
เออมือปฐมมากกับพ่อค่อยไหล
เพราะฉะนั้นโทษเอิญพี่น้องทางตลาดโรงเกลือเลย
ผู้ใดที่พี่น้องเอิญมาเลยมันสีแพ้เขา
นี่พี่น้องไปเห็นบอกมาทางโน้นดินแดงทางพูน
เออ
โซนทางบุรีรัมย์คนก็ยังมา
จ้ามาไก่พี่น้อง
ทางโคราชก็มา
พี่น้องข่อยมันจะนรกพุ่มวิสัย
มื่อนี้
ใครอยาก
มาเล่นใกล้ลงเกลือ
พี่น้องว่าอันแล้วร้องเพลงหยังบ่หั้น
มาใกล้ๆโรงเกลือ
มือ
แม่นดูดีมีออร่าบ่ท่าประจำตัวเลาเดะว่าหั้น
สิไป ลงมาแดง
มือกับโรงเกลือคือกันมือกับโรงเกลือคือกันโรงเกลือเกลืออยู่บางปะอิน
อ่านปากกับอ่านท่าเต้นเลาเอา พี่น้องว่าอีหล่าร้องเพลงหยังบ่หั้น
ตลาดโรงเกลือนวนครคือกัน
หาคำตอบช่วยแหน่
ที่ไปยังลงเกียร์ จะขายเกียร์
แต่เมื่อกี้ท่าเฮ็ดมือน่ะเอกว่า
เอาอุ้งเพลงอะไรต่อลูกหรือว่าอุ้ง
ดูดี
จาก
อิง
มีออร่าแท้ๆล่ะนะครับ
ใจแฟนเก่า
จากใจแฟนเก่า
เพราะว่า เราเต้นท่านี้หน้าร้านประจำเด้อยามออกไปถ่ายคลิปลองทางหน้า
เอาแต่ละกันเท่าไหร่ว่าหันแม่อยู่ใส่หลังเนอะ ที่ผมหนามากว่าหันแม่
ใช่หรอมันยึดแกได้หรอ
นั่นเนี่ยนั่งจ้อคออยู่ไม่แม่ครับไม่แม่สัมภาษณ์นะลูกมาแม่เสียให้ตีบมา
นี่ มา
เอา
ผู้ใดเฮ็ดผมหน้ามาให้มึง โอ้
น้องอีหยังน่ะเบิด
น้องหยังล่ะล่ะชื่อน้องหยัง ชื่อน้องอะไร มามึงจะไอหาญาติมึงตี
แต่มึงเป็นกระเทยมึงยังบ่อายว่าติ
ก็เป็นกระเทยยังว่าอายมึงจะอาย มึงต้องเป็นกระเทยเลยมึงจะอายคน
เอาขึ้นมาขึ้นมา
มา
มึงเห็นแมงบ่เนี่ยว่าติ
เอามาชื่อหยัง
ชื่อปาล์ม
ชื่อน้องปาล์ม
ชื่อน้องปาล์ม
ใหญ่ขึ้นนี่ชื่อมาเจ้าหัวหัวเมีย
มึงก็ไปบังคับคักกับลูกเต่าคักเนาะเว้อ
คันเป็นบ่คือมึงไปเปิด YouTube เบิ่งหรอกครับเป็นน้ำ YouTube เด้อกระเทยเด้อ
มันจะได้เปิด YouTube เป็นยี่ติเลยนี่
เออ
เป็นหยังก็ได้อย่าเป็นคือพยีเวอร์เด้อ
เป็นคือกูผิดแม่มึงตี
แน่
แล้วพอจะแหลมอยู่ที่นี่
กูไม่ได้ว่าเด้อพอเด้อ
โอ้ไปใส่มาเวอร์เนาะ
เพื่อนลำปางมาแล้ว
โอ้กูสิหนีจากโลกนี้หรอก
ทีนี้ไปอยู่ว่างได้เถ่าพ่อยังเหรอ
อยู่กับวงพุ่มพวง
นี่
ลำบากใจ
ลำบากใจอีหยัง
อีหยัง
เอาคือว่าให้อึดให้อยาก
เอาลงกูนี่ละอีนี่พ่อนี่แม่ มาอยู่หมู่บ้านกันเลย
เออปลอบใจแล้วนะ
เพื่อนลำบากพี่น้อง
ไป
และสายลมยังคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน
เสียงยังไงเนี่ย
นกเขา
สายน้ำสั่นสะเทือน เมื่อน้ำตาอีน้องมันไหลนองอายมา
ไปไหน
จนน้ำตาน้องแก้มยังดูทางบ่เห็นไอ เบิดอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา น้ำแฟน โอ้ยนอ คนงามเอ้
พี่น้องเอ้ยนักร้องแหกปาก
ครับพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ
โอ้ มันยูทูบเหรอ